โอ้ยหงายหลังด้วย เอาละครับเริ่มแล้วนะช่วงบ่ายนะครับการบินแสดงให้เด็กๆดูวันเด็กวันที่สิบมกรานะครับ วันเด็กแห่งชาตินะครับตอนนี้ที่กองบินหนึ่งนะครับ ดำเนินการแล้ว บ่ายโมงครึ่งนะครับ จะทำการทดลองบินประมาณสามสิบนาทีนะครับโชว์เป็นเวลาสามสิบนาทีตอนนี้เราเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะครับเราแอบส่องอยู่ข้างนอก <laughs> ไปไม่ทัน หมุนเก่งมากเลยอ่ะ โอ้ สวยมากนะ สวยมากสวยมากมาตรงนี้เลยไอ้นายว้าว ฝีมือ เด็กๆคงตบใจตบมือชอบใจกัน อ่าปักหัวลงซ้าย ฉีกซ้ายหมุนกลับมา มาเลยจ้า ตอนนี้เป็นท่าสโลนะครับ ท่าสโล แม่ฝีมือมาก ความเร็วเท่ากับคนเดินนะครับ มาแล้วทิ้งดิ่งลงมาละระยะ ขนาน เชื่อ เร็วมาก อืมเหนือคำบรรยาย